สวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับผมบีบ้าบอลกันอีกแล้วนะฮะกับบทวิเคราะห์บอลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสาม นั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปฟังบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะก็ต้องขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับใครท่านใดนะที่หาเว็บดูตารางบอลหรือโปรแกรมบอลต่างๆและผลบอลสดเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ราคาบอล ดอท เน็ต นะครับผมและสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจนะผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นพิเศษมากมายกันเลยทีเดียวนะฮะและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมได้รับสิทธิพิเศษมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยเพียงแค่นะฮะ ท่านคลิกที่ด้านล่างนะและกรอกใบสมัครนะครับผมเมื่อมีคนติดต่อท่านไปนะฮะแล้วท่านก็อย่าลืมบอกเขานะครับผมว่ามาจากช่องช่อง YouTube ราคาบอลนะเพียงแค่เท่านี้ท่านก็จะรับสิทธิพิเศษมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคงั้นเราไปเริ่มฟังบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งฟุตบอลวันนี้นะก็มีเตะกันอยู่หลากหลายคู่กันเลยทีเดียวนะผมจะคัดมาเน้นๆสามคู่นั่นเองนะครับผมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะเป็นทางด้านของไฟบวกนะจะดวลกับทางด้านของ เลเวอร์คูเซ่นนั่นเองนะครับผมซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนั่นเองนะครับผม งั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะฮะสถิติห้านัดหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับผมไฟบวกนะสถิติห้านัดหลังสุดสามารถเอาชนะมาได้หนึ่งนัดนะเสมอสองนัดและหลุดแพ้ไปสองนัดนั่นเองนะครับผมซึ่งฟอร์มโดยรวมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ดีนะครับผมแต่ก็ยังไม่ถึงกับดีมากเพราะพวกเขาสามารถเอาชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมโดยนัดล่าสุดของเขานะก็เพิ่งจะบุกไปเจ้าทางด้านของไอทันแฟรงก์เฟิร์ตมาด้วยสกอร์สามประตูต่อสามนั่นเองนะครับผมส่วนในของทีมเยือนนะเลเวอร์คูเซ่นนะสถิติห้านัดหลังสุดของเขาสามารถเอาชนะมาได้สี่นัดเลยนะซึ่งมีหลุดแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งจะแพ้กับทางด้านของโวล์ฟบวกมาด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะพวกเขาเพิ่งจะแพ้ในนัดล่าสุดไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยจะต้องบุกไปเจอทางด้านของไฟบวกนะที่ถ้าเทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของเขาทั้งสองทีมเนี่ยดูจะเป็นทางด้านของอาเลเวอร์คูเซ่นที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าว่าจากสถิติการเจอกันของสองทีมนี้ในห้านัดหลังสุดเนี่ยก็เป็นทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นอีกเช่นเดียวกันนะที่สามารถทำได้ดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นในเกมนี้นะผมขอเลือกเชียร์ทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นนะน่าจะมาอย่างแน่นอนนะครับผมในเกมนี้นะสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะเลเวอร์คูเซ่นบุกไปชนะไฟบวกนะสองประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับในเกมนี้งั้นเราไปต่อที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนั่นเองนะเป็นทางด้านของซินเคบอกนะจะดวลกับทางด้านของนัจแรนนั่นเองนะครับผมซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนั่นเองนะครับผมงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะฮะ สถิติห้านัดหลังสุดของนั่นเจ้าบ้านนะครับผมซินเคบอกนะสามารถเอาชนะมาได้สองนัดเสมอไปสามนัดนั่นเองนะซึ่งฟอร์มโดยรวมนะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะเพราะเขาไม่แพ้กับใครเลยนะฮะแถมนัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปชนะเวจิลมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งอีกด้วยนะครับผมและเป็นการชนะสองนัดติดต่อกันแล้วด้วยนะส่วนทางด้านของทีมเยือนนั่นอย่างนอร์เจแลนด์นะครับผมสถิติห้านัดหลังสุดของเขาสามารถชนะมาได้สี่นัดและเสมอไปหนึ่งนัดนะซึ่งฟอร์มโดยรวมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะซึ่งนัดล่าสุดนะก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะฮอฟฟอร์ดโคเก้ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์อีกด้วยนะครับผมซึ่งเกมนี้นะพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของซินเคบอกนั้นที่เทียบฟอร์มโดยรวมนะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่นะแต่เป็นทางด้านของนอร์เจแลนด์นะที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าวัดจากสถิติการเจอกันนะนอร์เจแลนด์สามารถเอาชนะซินเคบอกไปได้ถึงสามนัดเลยทีเดียวจากการเจอกันห้านัดหลังสุดนะเพราะฉะนั้นนะเกมนี้ถึงแม้ว่านอร์เจแลนด์นะพวกเขาจะได้เล่นนอกบ้านนะแต่ก็ยังขอเชียร์ นอร์เจแลนด์อยู่นั่นเองนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะนอร์เจแลนด์นะบุกไปเอาชนะซินเคบอกนะสองประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับในเกมนี้ คู่ที่สองก็จบลงไปแล้วนะครับผมงั้นไปต่อที่คู่ที่สามกันเลยดีกว่านะครับไปทางด้านของฟุตบอลบุนเดสลิก้าเยอรมันสองนั่นเองนะครับผมเป็นทางด้านของดาร์มสตัดนะจะดวลกับทางด้านของกอยเทอร์เฟิร์สนั่นเองนะซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะฮะสถิติห้านัดหลังสุดของนั่นเจ้าบ้านนะดาร์มสตัดนะผมสามารถเอาชนะมาได้สามนัดนะครับผมในห้านัดหลังสุดนะเสมอไปหนึ่งนัดและหลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวนั่นเองนะครับผมซึ่งฟอร์มโดยรวมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะเอสเกเบียเก้เอานะครับผมมาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผมพูดผิดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะฮะซึ่งบุกไปชนะมา หนึ่งนัดนะครับผมนั่นคือบุกไปชนะ เอสเกเบียเก้เอานะมาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งและและเป็นการชนะติดต่อกันมาสองนัดแล้วด้วยนะครับผมซึ่งฟอร์มโดยรวมของเขานะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับผมส่วนหน้าของทีมเยือนนะกอยเทอร์เฟิร์สนะสถิติห้านัดหลังสุดนะสามารถเอาชนะมาได้หนึ่งนัดนะเสมอสามนัดและหลุดแพ้ไปหนึ่งนัดนั่นเองนะซึ่งฟอร์มโดยรวมนะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ดีนะแต่ก็ยังไม่ถึงกับดีมากนะเพราะเขาสามารถชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของดาร์มสตัดนะที่ถ้าเทียบฟอร์มโดยรวมแล้วนะเป็นทางด้านของดาร์มสตัดที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าดูจากสถิติการเจอกันของสองทีมนี้นะก็เป็นทางด้านของกอยเทอร์เฟิร์สนะที่สามารถทำได้ดีกว่าจากการลงเล่นห้านัดหลังสุดนะที่พวกเขาเจอกันนะครับผมซึ่งสองนัดหลังสุดนะเป็นทางด้านของกอย เทอร์เฟิร์สนะที่สามารถเอาชนะไปได้ทั้งสองนัดเลยทีเดียวนะซึ่งเกมนี้นะดาร์มสตัดพวกเขาได้เล่นในถิ่นนะแถมมีฟอร์มที่ดีกว่านะผมเชื่อว่านะเกมนี้ดาร์มสตัดนะจะต้องเปิดบ้านล้างแค้นกอยเทอร์เฟิร์สได้อย่างแน่นอนนะครับในเกมนี้สกอร์ที่ผมคาดการณ์นะดาร์มสตัดเปิดบ้าน เฉือนชนะกอยเทเฟอร์นะสองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับในเกมนี้ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะถ้าท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก็เหมือนเดิมนะตอนนี้นะก็มาถึงเวลาแจกของกันอีกแล้วนะผมสำหรับใครท่านใดนะที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะพวกเขามีโปรโมชั่นพิเศษมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกลิงก์ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมเมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะจะมีใบสมัครให้กรอกนะครับผมเมื่อกรอกเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อท่านไปนะครับผมและอย่าลืมบอกเขาว่ามาจากช่องช่อง YouTube ราคาบอลเพียงแค่เท่านี้ท่านก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ